ไปลูกไปไหนเปียก ผมไปก่อนหรือที่ เออ ไปตากครับ ลูกเมียพอคอยดูแลไอเอง หลอกเมียนะผมเลิกไปแล้ว ใส่ได้เหลือกับเมีย รอบกับพ่อตาครับ มึงนี่กี่รอบพ่อตาใจอ่ะ ผมว่าบทนั่งหัดนั่งถึงพ่อตาแกต่อกรอนถึงผมเลิกผมบัดจี้ผมมาบท ใจอ่ะ ผมมาทำงานอยู่นนทบุรีนี่ตั้งว่า 5 ปี วันนั้นรอบบ้านถึงเมียถามว่าพี่เปียกมาเหนื่อยๆ อยากกินอะไรมั่ง ผมว่าอยากหนุน ถึงเมียไปคอยหนุนให้ผม ปรากฏไปลุงโตก็รังมันน้อย มันใจเอาของเมียผม อาจารย์ โอ้ดีกวกราชา พอกวกมันแน่นขึ้นกว่าเดิมครันนั่นว่า ไม่ต้องกินซันการ่าเลย กวกขึ้นครันจังเสียอาจารย์นั่นว่าดีแน่นเปียบ แต่มาเที่ยวเหลาปลาอยู่ เรื่องปานนั้นใครก็เที่ยวเหลาปลาล่ะ มันกวกขึ้นครันนะลูก อ๋อ ฤๅษีฮะ เท่าเดิมกัน ไปตา ครับ ไอ้ถึงไซที่ได้รบกับเมีย ผมบอกว่าคืนนั้นกินข้าวอาบน้ำเสร็จ ผมทำงานกับเมีย บอกว่าแน่นกว่าเดิม ถึงผมว่าบอด ถึงพ่อตาแกต่อ ถึงผมมาที่ผมมาเนี่ย มึงว่าพรือ ฟังนะ จากไปหลายปีกลับมาดีกว่าเก่านะน้องนะ ถึงพ่อตาแกต่อ ต่อพรือ ว่ามดน้อยปลายขนุนมีพระคุณกับลูกเรา แต่ฤๅษีออกกันนี้ปักอยู่คุด องค์พระใจก็รีบรุดหนุ่ยนะไม่หยุดไหน รีบเดินลัดตัดป่า นี่มาจากท่าเลย สักเดียวใจมาถึง ถึงบ้านนาง ออกเปิดประตูออกจากห้อง มองเห็นชายบ้าน เปิดประตูออกจากห้อง มองเห็นหน้า มองเห็นชาย อยากจะรู้เสียดาย พี่พากายมาจากไหน มาหาน้องถึงที่พระจักรีตุลาได้ โปรดบอกมาไวๆ กับย่าใจแก้วตา แม่ของพี่ถูกยักษ์จับน้องนะ ไม่รู้จะกลับมาวันไหน กลัวชีวิตไม่ปลอดภัย นะยายนะ พี่จะเดินทางจากนารี โอกาสได้ไปช่วยเหลือพระมารดา ให้นางรออยู่วัดวา นารีหาอย่ามีใคร ก่อนจะจากประโคมรูปที่พี่จะจูบน้อง จูบเนื้อทองแล้วจากห้อง ไม่รู้ว่าจะมาตะวันไหน สาวยืนมองบ่าวยังข้องใจ กลัวพี่ไปเป็นอื่น บ่าวหาไม่ชื่นเลย ก็เมียอยู่หลังนั่งร้องไห้ บ่าวหา เจ้าอยู่หลังนรกมาใจจากน้ำตามันไหลปลามาพี่จากไปใจใจ ครัวไปพบเจ้าคนไม่จะลืมหน้าใหญ่เสียเลย ครัวลงเอยกับเจ้าอื่นชื่อนุรา ถึงอย่างไรก็ทำไว้ถึงยังรอ นวลละออจะเคลียร์ปีนี้มายังคงรอที่ท่าเลยก็ควันใจทุจาดาจะกังคาที่โยกี ไอ้บ้า ก็น้องพี่ยังรอจอ ยังรอจอ ขบวนขันหมาก จากดินแดนชาติการพระนคร บัดนี้ได้นำพาขบวนมาเป็นที่เรียบร้อย ไปแต่งงานกับองค์สมเด็จ พระราชธิดาสุชาดา
มาแล้วกันมากมาแล้วเว้ยเราโอ้กันมาเว้ยโอ้กันมาเว้ย
มาแล้วลูกเออมาแล้ว เจ้าบ่าวมาแล้วพูดเออ น้อยเกลือมาดำกันมากมาแต่งงานแล้วเจ้าบ่าวมาแล้ว มาเกลือมาแต่งงานมาแล้วมาเกลือมาเออ
ได้ฤกษ์งามและยามดีโอกาส
ดีมาแต่งงาน
เดินทางไกลแสนนี่น้องน่าจะพาแควนมาแต่
ที่กรุงศรี
นำราชโอรสราช
มาแต่งงานที่ราชธานี
เราก้าวไปเดินเดิน
พงวิวกันที่มาแต่งงาน
เราเป็นพ่อเจ้าบ่าวในยัง
กามาที่เมืองนี้
มาแต่งกับนารี
มาที่สถาน มาได้ทำงาน เถียงกู เถียงกู
อ๋อ
เถียงกูอย่าลืม จำไม่ได้มึงเถียงกู ไม่ดีไหมเกลอ
ไม่
เออ ไม่จ่ายเกลออะไรวะเกลอ เป็นพรือถ้าว่าเละป้อม
กายกูบอกว่าอะไรกันวะเนี่ย บอกว่า
เป็นเบาหวาน
เออ
ตายเลยไอ้เกลอ กูเป็นเบาหวาน คือตายแม่เลยเกลอ มึงไม่รอดแล้ว คือกูยังชั่วมึงเป็นมะเร็ง อ๋อ ไอ้ตัวหลังอันใครอัน
เด็กตำโลงครับ
อย่าเปรต มาแต่งงานนะเกลอนะ
เออ
หรอยเกลอ กูว่าป่ะ เกลอ เกลอ เฮ้ย เกลอ เกลอ เกลอ
เฮ้ย
ไอ้อันยังเลยมา
ไอ้ไร
ไอ้กาเว้ยก็ยองเดี๋ยวง่ายกูก่อน
ไอ้ไร
กาเว้ยก็ยองเดี๋ยวง่ายกูไป อ๋อ นั่นดีได้โพดไอ้เกลอ แกงเป๊กเล็กโคตรดี ที่ว่ากินเสร็จ 15 นาทีเดี๋ยวทำงานเลยกันไอ้เกลอ ฮะ กูกินเสร็จวันนั้น 15 นาทีเดี๋ยวกูนั่งพัก แล้วถึงกูลงถากหญ้า กูถากถากทีนี้ดำจอมัก ไก่มันแกล้งกู ไก่ริมต่ำดำจอกูควิดได้กำ
หรอยจะเมืองนั้นถากหญ้ากับไก่เลยนะ
ไม่ดีนะเกลอนะ
เออ
หรอยไอ้เกลอ กูกล่าวว่า ไอ้ตัวหลังอันใครไอ้เกลอ
ลูกน้องกู
อ๋อ ชื่อไรอะมึงไอ้เท่ง
อ๋อ ให้รวยรวย
ไอ้ตัวหลังนู้นลูกน้องสูเหรอ
เออ
ชื่อไรพูน
มาปรามนะกูเจ๊งๆ เพื่อนเนี่ยเมียกูทุบตายโหงมึงเลย จะปลีดไปเลย
โลกไอ้มันจมๆ เล่นไม่ได้
ทำไรเกลอบางนี้สูอยู่บ้าน
เราก็ปลูกปาล์ม
ปลูกปาล์ม
เออ
ได้เช้ากี่แผ่นวันนี้
ขายน้ำ
อ๋อ ลงกันดังครกกว่า ไอ้โกนี่
สูไอ้เกลอ
กูก็ตัดยางมาไหนเกลอ ตอกแต๊กตอกแต๊กเช้าต้องทำไร
ไอ้ไร
ไอ้มึงขายน้ำปาล์มกูได้แล้วนะ หรอยได้เกลอ กูว่าว่าเลย
ไอ้นี่เจ้าสาวไอ้เกลอ
เดี๋ยวใจมาเลยลูกสาวดีใจตายแล้ว ไอ้ได้ผัวมาอาบน้ำเปล่าอะไรปีแล้วนู้น
ว่าก็มิ้นมาปักได้เก้าแก่มาเนี่ย
นายเกลอนะ
เออ
มาบ้านเรากินเหล้ากัน วันนี้กินเหล้ากัน ไปซื้อเหล้ามาได้เกลอ
แล้วมึงซื้อมั่งอะไร กูมาบ้านสู
ไอ้วันก่อนกูไปบ้านมึงอะ มึงซื้อจริงแล้ว มาวันนี้มึงซื้อเหล้าได้ ได้หลุดกัน
มึงหลุดกันตายโหงกันซื้อแต่เราพี่
นี่เจ้าบ่าวเรา
เดี๋ยวใจมาลูกบ่าว ลูกแต่งตัวอยู่ ลูกกว่าใจอยู่ อ่ะ ไอ้เท่ง เท่ง ครับ มึงไปแลที่เจ้าบ่าวเสร็จแล้วไหม เท่ง
จอย
ว่าเจ้าบ่าวเสร็จแล้วไหม
มันขึ้นถมอยู่ลูก
เดี๋ยวเจ้าบ่าวเสร็จเดี๋ยวขึ้นถมอยู่
ไม่ถมจำทำไรรอดไอ้เปรตนั้น
ปลัดถมเลยเจ้าบ่าวกู ไม่ตายโหงไม่ปนปน
ไอ้เกลืออยู่นี่ก่อนกูป้าอยู่ลูกบ่าวมาไอ้เกลือมามาน้อยมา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  มาไหว้พ่อตาก่อนลูกมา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 
โยปุ่นไหนลูกเคยกูว่า มาได้ลูกมาได้พอนี่เนย มาได้เนยมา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  มาลูกเคยมาได้พอนี่เนยมาลูกมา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  มาได้เนยมาเดี๋ยวเร็วลูกมามามา
โอ้โห
ช่วยหน่วยเปรตนูพอเจ้าบ่าวกูออกไทยองปน ช่วยลงแล้วเมียกู เห็นแม่มนี่ลิ้นมาพอบัวแล้ว ลุยลุย มันเพิ่งจนหนามันใจจูดเรียบร้อย เล่มแต่โยน สวัสดีพ่อเขยสวัสดีลูกตา โอ้โห ไม่จากนะมังจากว่า มาตานแห้งมาตานแห้ง นี่เป้าเจ้าเบนผมนี่เป้าเจ้าเบน นี่เป้าเจ้าบอกว่าเป้าเจ้าสอเป้าเจ้าสอ มาตานแห้งนะหรือหกกอพับ ร้อยกอพับกับคอ หรูบาดเลย ใจกว้างโตก นี่มังจากว่ามังจากว่ามนกี่กามนสามคาอ๋อมนสามคาครับ แล้วใครตัวดับฮะใครตัวดับนี่ที่นอนอ๋อนี่ที่นอน นาวบ้านเจ้าร้อนนะนาวบ้านเจ้าร้อน นอกับป้อนวันโนกับร้อนโนกับร้อนนู่นแหละ ไรเรื่องเป็นนอกับป้อนล่ะ อ๋อ กาวกินแล้วไหมแก้วลิ้นแก้วลิ้น ไก่กับลิ้นเกี่ยวกับติน เกี่ยวกับตินครับ ไก่เส้นลิ้นกี่มิน ไอ้ร้อยกินเส้นมีแล้ว สบาย ไดจีวันนี้ตันแหงไดจีนะ นี่ป้าต่อป้าต่อนี่ป้าต่อนี่เหลยโคกอันนี้เหลยโคก ไอ้ร้อยไม่รู้ ใครไอ้ตังหลวนใจเรือตังหลวนเหงไทยฮะเหงไทยเหงไทย เหงไทยแย่เม็ด แย่เม็ดเหงไทย ไอ้ร้อยหนูมันหวานเลย แกว่ามึงงันกินดุมปังเดี๋ยวแกเจอให้กินแย่ไม่เม็ด อ๋อขอบคุณมากเลย ใจโรเปรตเลยเปรตนี่ สบายโดกไม่ลี่สบายดอกับพี่ หนาวเจ้าใสดาเมียวดาเมียวเรียวสักดอเรียวสักดอ โยเปิดน้อยเจ้าเจ้ากูกับว่า อังสุมาลิน พี่มาคอยเตออยู่ที่ต่างช้างคอง เธออยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
เธอทำอะไรคนดี
ขี้
เจ้าสาวขี้อยู่เลย ออกมาไวๆ พี่อยากจะได้หรอยจัง มาเคียงกับพี่งามพลัง ไม่ทิ้งน้องนางไปไกล สมมุติว่าเราละได้เข้าเรือนหอ ปนาปนาพี่จูบขวัญใจ รักแม่นารีพี่ไม่ไปไหน เจอผ้ากระโปรง จะโรงผ้าถุงงามคำ เจอเกือกให้น้องไม่ชอกไม่จำพี่จะรักแต่คนดี เราจะไปกันสองคนดูหนอ Yes มันโปร Yes มันโปร โยมันเพลส โอ้ โอ้ สมมุติว่าหัวได้กับหมูจัง โอ้แม่หรอยจังคงสุกุรา หมูจังกินไก่ส่วนวัวกินหญ้า มีลูกออกมาจะเหมือนอะไร บนหัวงอกงอก ละล่ามไม่เลื่อยเหมือนไก่ มึงคอยรออะไรเนี่ย กูตุ่มตายโหง แควนกูโยห้ามแต่เตปี้ หน้าตาน่ารักมากเลย ดูหุ่นแท็กซี่ หมอไปสนามบินเดียวที่ อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนสวย
จ๋า
สวยมากเลยรู้ไหมอะ
ใครอะ
ตัวเองนั่นแหละ
ปากหวาน เดี๋ยวหยิกปากขาดเลยแหละ
หยิกกูหยิกปากลองเล่จะบิดว่านมตายนะ
เดี๋ยว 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 ทำไรวังวังกันมั่งนั่น เราในฐานะผู้ดูแลฝ่ายหญิง กูไม่ยอมเด็ดขาด กูไม่ยอมเด็ดขาด
ไอ้ไรเด็ดขาด เด็ดขาดจะบอก นะจ๊ะ
จ้า
ฝ่ายหญิงจ๋า
จ้า ฟ้าชาย
ขอหอมหน่อยได้ไหม
หอมเป็นแบบไหน น้องไม่เคยโดนหอมอะ
ไม่เคยโดนหอม กูโกรธที่ตายแล้วเด็ด
หอมนี่คืออะไรอะคะ
มันคล้ายๆ กับเทียม ให้กูสองคลิปดิ กูวายติมนำชู เปรตยังไงเปรตนั่นวะ นะจ๊ะ
ค่ะ
น่ารักมากเลย นมจามารี ก้าวก้นหวานมัน
ไข่สดๆจากความซีพี ใหญ่ดีหน้าแข็ง
โอ้ยไล่ยันกูแหลมเป่าเป่าด้วยโจ้ ทำไรวังวังกันมึงดิด ออนไลน์เปรตนู้น จับพะเลอวัดหลวงพ่อเด่น เปิดเบน หลวงพ้นชวด หลวง แกใกล้อยู่ลูก นะ
จ้า
รักเธอจริงๆรู้ไหม
เลยจ้า
จ้า
พี่อย่าแต่รู้ไหมตาอันก็โกรธแล้วนะ
จ้านี่
ค่ะ พี่ยันชอบทำอะไรแปลกๆ
พี่บายอนี่ พี่เอายางรถมากริง
ไอ้ไรอะ
ล้อเล่นไงโอ้ โอ้โอ้ โอ้ อีตายโอกแล้ว ไอ้อันเล่นรอแหละเปรต นุกเป้กอง นะจ๊ะ
ค่ะ
รักมากเลยนะ รู้ไหมว่าพี่ไม่เคยรักใครเหมือนเธอมาก่อนนี้ ผู้หญิงที่พี่รักพี่จะเปรียบเหมือนดวงแก้วดวงมณี
เลยจ้า
จ้า
แล้วถ้าผู้หญิงที่พี่ไม่รักนี่เปรียบเหมือนอะไรอะ
เปรียบเหมือนหน่อไม้แก่
ใช่อะ
แตงตุ่มไงโอ้ โอ้ หน่อไม้ก้อนนี้แตงวังวังนั้น ว้าวอีจอมาบังดิด วังไงดิด ก็อย่าบ้างั้นกูแหลมตัวโจ้ แน่
ค่ะ
พี่บอกตรงๆเลยว่ารักเธอ
แต่งงานกันเสร็จ จะมีความสุขนะคะ
จ้า
แต่ความรักอย่ารีบร้อนนะคะมันจะจางเร็ว
ครับเรารักกันตี เรารักกันแบบก่อยเป็นก่อยไปรักกันเรื่อยๆรักกันเพ้อๆรักกันแบบหมดกันขึ้นนุ่ม
ใช่อะคะ
ไต่ตาว่าไง ก็บอกว่านุ่มกูแล้ว ไม่รู้เปรตอะไร นะจ๊ะ
ค่ะ
วันนี้คู่บ่าวสาววันนี้จะร้องมงคลสมรส ร้องเพลงคู่กันหน่อยเอาคาเบาหน่อยน้องคาเบา พร้อมเป็นสุภาพบุรุษนะครับไอ้ไรปลุด
ฉันเป็นสุภาพปัตรีค่ะ
เจิมเล็กอีนี่เจิมเล็ก พร้อมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ
ฉันก็ไม่เยี่ยวไม่ขี้ไม่ตด
มันพุ่งขึ้นใต้โฮง มันปัดนั้น นะ
ค่ะ
พี่รักเธอคนเดียวว่าเหนียวน้ำผึ้ง
ฉันก็รักพี่ซาบซึ้งน้ำผึ้งหัวเหนียว
จะรักกันกลมเกลียวว่าเหนียวน้ำผึ้ง
รักไว้เป็นที่พึ่งน้ำผึ้งหัวเหนียว
กูยืมเมียมึงแล้วว่าสักเดียว ใช่ พาไปเยี่ยวใส่รังผึ้ง คำได้ควัก 8 โลครึ่งเงินน้ำผึ้งหัวเหนียว หรอยไอ้บ่าววันบอกว่า ต่อไปนี้เป็นแฟนกันแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
น้อง
ไซอะคะ
น้องเกิดวันไร ปีไร เดือนไร
จะดูดวงให้
จ้า น้องเกิดปีไร
น้องเกิดปีมะเมีย
พี่เกิดปีมะผัว
อ๋อ
กูเกิดปีมะเร็งนั่น
นะ
เดี๋ยวจ๊ะ
ครับ น้องเกิดวันไรไม่ทราบ
น้องเกิดวันอังคาร
พี่เกิดวันศุกร์ เขาว่าศุกร์ปากหวานคานรับเอา
กูเกิดวันเสาร์ เผาโบ๋วันศุกร์
คำได้นอนคุกเลยโบ๋วันเสาร์ นะ
ค่ะ
ต่อไปพี่เป็นเจ้าบ่าว
น้องเป็นเจ้าสาว
กูเป็นเจ้าเปลว
พรือแหละเปรตนู่น มึงเป็นใครวะ เก่งมาจากไหนอะมึงอะ ไอ้สัตว์ รู้จักเด็กดินแดงน้อยไปแล้วเหี้ยแม่ง แต่กูเตะตับแตกเลยมึงอะ เก่งมาจากไหนวะ น่าส้นตีนมึงเนี่ย เดี๋ยวตายโหงเลย เป็นใครวะมึงอะ เอาไงวะ
ด่าเคยลง
ด่ามึงกันเลย
นั่งกูกำได้โรกันไปเลย ได้ตายโหงมึงนั่น
ใครอะ
มึงเลย
จัดตายโหงกับกู
ลองแลนะ จัดกูจัดเรียนแล้ว ไม่ใช่จัดลูกจัมโบ้ ลองแลตา
ตายโหง เปรต เปรต
กามาดิ
อย่าท้ากูนะ
กูไม่ท้า เดี๋ยวมาตี
อย่าท้า มาได้ ตับเปรตเลย ลองมาดิ มาได้
ตายโหงเลย ตายโหงเสีย
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย
มาเลย อย่าได้โย มาเลย อย่าทำมันไป ตายโหงแม่งกัน ตายโหงเสียวันนี้อย่าโยกับกู แม่งแข็งมาแต่ได้ก็ตาย ตายโหงเสีย มาเลย
เมื่อเช้าพี่พาเที่ยวโลตัส
พี่เท่งอยากอันน้องไป พี่เท่ง
ต่อเช้าไปกินก๋วยเตี๋ยว
เฮ้ย อยาก
ได้ยินไรมั่งเล่า เคยได้ยินไรมั่งเล่า ได้ยินไรมั่งละ เฮ้ย ไอ้เจ้าบ่าวโบ ไอ้เจ้าบ่าวโบ เพื่อนเอาเจ้าสาวแล้วนั่น ไอ้โบเอ้ย วางรมกูอยู่นั่น เพื่อนเอาเจ้าสาวแล้ว
พี่แต่งเอง
ได้ยินไรมั่งเล่า เพื่อนเอาเจ้าสาวแล้วนั่น
เจ้าสาวกู แต่ว่าเมียมึงยังไม่เยอะ ได้ยินไรมั่งเล่า ได้ยินไรมั่งเล่า เพื่อนเอาเมียได้แล้วเปรตเด้อ เพื่อนเอาเมียแล้ว
เมียกูแต่เจ้าสาวมึงไม่เยอะ
ตายโหงแม่นี่มึงเชื่อ ถ้าเมียมึงกันพอไปเตะกันไม่เหลือพุทธ ก้อยมันเต้าเต้นแล้วเป็นเหลี่ยมมันหลงบวม แล้วในใจแหวนมึงเชื่อกูนะ
ก้อยไหนอะ
ไอ้เท่งกันแหละ เดี๋ยวรับรองว่าเมียมึงต้องตายเพราะไอ้เท่งแม่น
กูว่าไอ้เท่งกันแหละต้องตาย ตอนเดียวใช่หรือ
มึงอีทำพรือ
ทำไรแล้วว่าเมียกูเป็นเอดส์อยู่แล้วนั้น
มึงใส่ถุงมาเองเดียว
ว่า
ได้ยินไรมั่งเล่า
แหม
ได้เวลาว่าท่านนิทานหนัง ขอบพระคุณผู้ฟังชาวกรุงเทพฯ คืนนี้เสพความสุข ก่อนจะลาลูกจะแก่จอฟ้าร้องเพลงให้ฟังในคลายทุกข์ และถ้าอยากสนุกเสียงปรบมือให้สักครั้ง ว่าแฟนยังไม่ลืม มานั่งฟังเรือเจ้าผู้ชม คำหนึ่งวาจาใดไม่สุภาพ คณะหนังน้องเดียวและเจ้าคณะต้องขอกล่าวอภัยพี่น้องครับ ก็ที่มาให้กำลังใจกัน เสียเวลาในการพักผ่อน นั่งชมวีซีดีอยู่นะครับ ขอบคุณมากๆ ทุกท่านทุกคน ฟังเพลงกันสักพักก่อนจะเดินทางจากกันในวันนี้ครับ